สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาใหญ่ ปลาเรากำลังเรียกปลาใหญ่ตอนนี้ ยกขึ้นมาเลยตาใจ ดี
เอาบ่ตายได้
ปลาดุกครับ ปลาดุก อันนี้ปลาหยังตาแม่งขาวๆ เนี่ย ปลาดุกคือกันครับ อันนี้ปลาดุก มันตายวะเนี่ย
ตายแล้วเขาทุบลิ้น
อ๋อ ใช่ อันนี้ปลานิลน้อย
เบิ่งดูตัวนี้
เฮ้ย โอ้ ปลา เด้ อิหยังน่ะ แค่น้อยวะเนี่ย ตาแม่งก็จะต้องยกหัวทีเดียว นี่ว่าเป็นข้อเลย
เดี๋ยวข้อปลาข้าเดียว
ปลาดุกยักษ์ครับผม ปลาดุกยักษ์ เบิ่งปลาดุกยักษ์ดูครับ ปลาแล้วยก โอ้ วัยรุ่นจัมโบ้เยเลยนี่ นี่แต่ปลาดุกครับผม ฟาร์มปลาครับเพิ่น อันนี้ปลาดุกน้อยนี่ ปลาดุกน้อยก็ต้องต้มแซ่บต้มป่น คักขนาด อันนี้ก็แม่นนะครับเนี่ย อันนี้ซุมบอกเพิ่นฮุบเพิ่นอันเอาขึ้นมาแต่มื้อเที่ยงมันตายแน่ มีตัวตายตัวเป็น
ปลาเขาออกจากพันธุ์ปลาจากฟาร์ม
เพิ่นรื้อบ่ตาแม็ก
มันผลบ่อปลาในเด้ เขาปลาในไปปล่อยเด้ ปลาซุมนี้
บ่
ปลาซุมนี้เขา
โอ้ เนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งใส่กันด้วยดิ สวรรค์ครับ
หลายครับ ปลาดุกก็ได้ดิ
ปลาดุก
ตัวใหญ่พุ่นในสามหมุนขังหัวรั่วอยู่
ฮะ
โอ้ย ก็บ่มีโคโรนาก็เดี๋ยวไปฝากพี่ฝากน้องพอได้กินอยู่ดอก อันนี้ไปไสบ่ได้ ไปขี้บุญบ่ได้
ตอนนี้อยู่เขตนี้ก็ติดโคโรนาแล้วตอนนี้ มีโคโรนาแล้ว
ออกไปไสบ่ได้จักเทื่อ
อยู่ที่แถวหน้าคิวเนี่ย
ปลาดุกติดโคโรนามื้อนี้มันตาย
ว่าอย่าว่า
แต่ยังว่าน่ะ ไปไสบ่ได้ดอก มื้อนี้ก็เมนูปลาดุกแล้ว มื้อนี้เมนูปลาดุก
ที่เจ้าคัดรุ่นเดียวเลยบ่ปะ
คัดปลาตายออก
อ๋อ
มื้อนี้ลูกพี่สิมา
อ๋อ
กีฬาหมูมา
นี่ครับ ทางยาบ่คือหรอกนะครับ นี่มาตัวใหญ่แฮะพี่น้อง เอาละครับผม เอาแค่นี้ครับ เอาน้ำปลามาให้พี่น้องเบิ่ง
ปลาดุกอิสราเอล
ครับ ปลาอิสราเอลครับ แค่นี้ครับผม